สวัสดีครับ ผมจะมาสอน ลงเสียงน้าค่อมนะครับ เกมเศรษฐีครับ นี่ครับ อย่างแรกเข้า อันนี้ครับ E S ต่างแรกจุดนี้นะฮะ นี่ครับหน้าแรก ไปที่ ไฟล์เนี่ยฮะน้าค่อม แต่ผมจะให้ไว้ใต้ คลิปนะฮะ กดนี้ฮะ อย่างแรก ค้างครับ ว่าเพิ่มเติม กดแตกไฟล์ไปที่นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ ผมก็กดไปแล้วนะ กด ตกลงนะ ของผมก็ กดไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าใครยังไม่ทำก็กดตกลงนะฮะ กดไปแล้ว ครับมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ ชื่อไฟล์จะเขียนว่า V O I C E ฮะ แล้วกดกลับครับ กลับ กดกลับ อันที่สองนะฮะ เข้า Root ต่อไปก็ หน้าแรกก่อนนะฮะ หน้าแรกครับ เขียนว่า หาไฟล์ เกมเศรษฐีนะฮะ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ ต้องหาเอาเองนะฮะ ผมจะอยู่ใน นี่ครับ จะเขียนว่า Data นะฮะ หาเศรษฐี ครับ เกมเศรษฐีนะฮะ ชื่อนี้นะฮะ อันแรก อัน แรก นี่ครับ เขียนว่า S O N D นี่ครับ เข้าไป นะครับ เสียงของ มันนะฮะ ให้ฟังดูก่อนนะครับ ดู เสียงของมัน อย่างนี้นะฮะ ให้หาไฟล์น้าค่อมนะฮะ ที่เราโหลดมา กลับก่อนของผม อยู่ใน ใน นี่ครับไฟล์ผมอยู่ในนี้ เขียนว่า นี่ฮะ อะไรนะฮะ คอม นะฮะ เนี่ย V E I C E ครับ นี่ฮะเสียงฟังครับ
ซ้าย
เสียง ทั้งหมดนะฮะ
สาม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
นี่ครับ กดกลับนะ กดค้างครับ นี่ฮะ นี่คือเปลี่ยนชื่อนะฮะ ใครที่เขียน จะเขียนชื่อต้องเขียนชื่อนี้นะฮะ V O I C E นะกดโอเค ครับ นี่ฮะ นี่ฮะกดตรงนี้ต่อไปนะฮะ ถูกแล้วกดคัดลอกครับ นี่ฮะ กลับครับกลับครับ กลับครับ เอาเลยครับแป๊บนึงครับ อ่าเกมเศรษฐีนะฮะไฟล์เกมเศรษฐีฮะ เข้าไป Data เกมเศรษฐี นี่ฮะอันนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ครับไฟล์ S O U N เนี่ย มันจะเหมือนกับชื่อนี้นะฮะแล้วเราก็กด ตัวนี้ฮะ กดเข้าไปเลยฮะ แล้วกด yes ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะอยู่นี่นะฮะ กดกลับครับออกเลยครับ นะฮะเข้าเกมเศรษฐีฮะ รอแป๊บนึงครับ เน็ต ช้าหน่อยครับ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
นะครับเสียงเป็นอย่างนี้แต่ผมจะยังไม่เล่นนะ จะทดสอบก่อน ตัวธรรมดาธรรมดา เมื่อเดียวครับ จะไม่เล่น
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
เนี่ย อย่างเงี้ย นะครับ เสร็จสักพักแล้วก็กดออกครับ
ๆสี่
เนี่ย
สิบเอ็ด ว้า ห้า สิบเอ็ด ว้า เอาสองตัวแล้วกัน แปด
ผมจะให้ไว้ใต้คลิป ใต้ใต้
เอาสองตัวแล้วกัน หก
เข้าไปโหลดกันเอาเองนะ
เก้า
จะให้ไว้
เอาสองตัวแล้วกัน แปด หก ว้า แปด พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
นี่ครับ โอเคครับพอครับ
เก้า
ถ้าใครชอบก็ ดูได้นะ โอเคครับ นี่ครับ